สวัสดีครับ ผมฟอร์ณัฐพงษ์ชาติพงศ์นะครับ นี่คือ MUlink นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมและน้องๆนะครับ ไปรู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยพิเศษสุดๆจริงๆครับ เพราะว่ามีน้องเก่าหนึ่งคน และน้องใหม่อีกหนึ่งคน น้องคนแรกนะครับ น้องมาร์ค
ถึงผมจะเก่าแต่ผมก็ยังไม่แก่นะครับ
เรื่องของคุณครับ น้องคนต่อมานะครับเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับ คนนี้เนี่ยโอ้โหสั่งตรงมาเลยครับจากภาคอีสานนะครับ น้องกีตาร์
สวัสดีค่ะ
ว่าพรื้สบายดีไหม
โอ้ ก็สบายดีนิดนึง
จะทำไรมานี่วันนี้
หนูอีสาน
ตื่นเต้นไหมวันนี้มามาที่มหิดลเนี่ยวันนี้ฮะ
พี่ฟอยพี่ฟอย พอก่อนฟังไม่รู้เรื่องภาษากลางเถอะ
อ๋อ ผมใต้นี่อีสาน
อีสาน
มาจากอีสาน
ค่ะอีสาน
มาจากจังหวัดอะไรคะ
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิเป็นไงบ้างวันนี้มามหิดลครั้งแรกเปล่า
ก็ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
เอาละครับสัปดาห์นี้นะครับผมจะพาน้องทั้งสองคนเนี่ยนะครับมารู้จักกับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมทรัพยากรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
ใช่
ผมก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ยมาเรียนรู้กับคณะนี้กันดูซิครับว่าน้องๆเนี่ยจะสนใจในคณะนี้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับไปคุยกับเจ้าบ้านกันเลยครับไป และตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ลือพลปุณกันนะครับรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สบายดีนะครับท่านวันนี้เป็น
ะ
พี่ฟอยผิดคน
ฮะ ทางนู้นสวัสดีครับล้อเล่นครับล้อเล่น
สวัสดีครับสวัสดี
ครับแล้วอย่างคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์เนี่ยคืออะไรอะครับ
ครับเชิญครับเชิญ เอ่อเราต้องมองที่คำก่อนนะ
ครับ
แยกไปสองคำคำว่าสิ่งแวดล้อมกับทรัพยากรนะครับคณะนี้ตั้งมา สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคณะแรกนะทางด้านศาสตร์ด้านนี้ที่ผนวกเอาคำสองคำเข้าด้วยกัน
ครับ
คือทางด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร
ครับ
ซึ่งผู้ก่อตั้งคือท่านรองศาสตราจารย์ดรนาถตันทวิรุณเนี่ยท่านผนวกสองคำนี้เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็คำว่าสิ่งแวดล้อมกับทรัพยากรแยกกันไม่ได้
ครับ
เพราะว่าสองตัวนี้มันส่งผลซึ่งกันและกัน
อ๋อ
อ่านะครับท่านก็เลยจับสองคำนี้มาเป็นชื่อคณะสิ่งแวดล้อมเพื่อเตือนเรา
ครับ
ว่าสองตัวนี้ยังไงมันอยู่ด้วยกัน
ทิ้งกันไม่ได้สิ่งแวดล้อมกับทรัพยากรต้องดูแลเกื้อกูลกัน
ทิ้งกันไม่ได้ ครับครับ
อ่า
แล้ว คณะนี้ค่ะเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างล่ะคะ
จริงๆตามชื่อมันก็อย่างที่ว่าคือสิ่งรอบตัว
ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จะมีคือหลักสูตรของคณะเนี่ยเป็นหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มีสิ่งแวดล้อมนะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
อืม
ซึ่งคือเน้นในสาขาทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งในระดับปริญญาตรีเรามีสองงานด้วยกันนะนะครับคือวิทยาศาสตร์บัณฑิตสองสาขาเนี่ย
อื ม ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องเน้นวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา
ครับ
นะครับ
เราจบไปเนี่ยเราสามารถจะไปต่อในอาชีพอะไรได้บ้างอะครับ
คือจะมีงานไหมว่าอย่างนั้นเถอะ จะทำงานอะไรได้บ้าง
ต้องมีต้องมีอยู่แล้ว
จะทำงานอะไรได้บ้างครับท่านรองครับ
ครับ จริงๆแล้วในศาสตร์พวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไปตามความต้องการของความเป็นจริงใช่ไหม
ครับ
ปัญหามลพิษความขาดแคลนทรัพยากร ภาวะของภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คืองานที่รอเราอยู่หมด
อืม
นะครับแต่พวกเราเข้าไปในฐานะของนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งสามารถจะเข้าไปอยู่ทั้งภาครัฐและเอกชนได้นะครับได้หมดเลย
แล้วการเรียนเนี่ยสมมติว่าน้องๆที่อยู่ในระดับมปลายเงี้ยครับท่านรองเขาต้องมีการแบบมีความรู้ด้านไหนเป็นพิเศษไหมฮะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์หรือว่าสายไหนมาก่อนไหมฮะ
จริงๆเป็นเป็นเนื่องจากมันเป็นวุฒิทางด้านวิทยาศาสตร์บัณฑิตต้องเป็นสายวิทยาศาสตร์นะครับสอบก็เจ็ดวิชาหลักแล้วถ้าสอบก็ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์
ถึงจะเข้าคณะนี้ได้ ครับ ก็คือสายวิทย์แล้วนะฮะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมนั่นแหละครับ
เย่หนูมีสิทธิ์
อันนี้สายวิทย์ไหม
ใส่วิสิคะ
สายวิทย์นี่ก็สายวิทย์เหมือนกัน
วิทย์ครับ
นั้นมีสิทธิ์เข้าคณะนี้ได้แน่ๆ
อ่าเข้าได้แน่ๆสาธุ
อืมก็คือแนะนำมาทางสายวิทย์น่าจะดีกว่า
ถ้าเราถ้าเรามีใจรักนะ
ครับ
มันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ
อ่า
อ่า
หนูรักค่ะรักโลก
เอาล่ะวันนี้เนี่ยมาที่คณะนี้ทั้งทีเนี่ยผมอยากให้อาจารย์เนี่ยแบบส่งคนมาให้พาน้องๆกับผมเนี่ยไปทัวร์หน่อยได้ไหมฮะว่าคณะนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างได้ไหมครับอาจารย์
ครับยินดีครับยินดีครับ
แล้วเดี๋ยวผมกลับมาเจออาจารย์ต่อนะอาจารย์นะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
ครับยินดีครับครับครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปทัวร์หน่อยดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆบ้างไปฮะ
ครับ
ไหนเนี่ยเขาส่งมาส่งคนมาให้เราเหมือนทุกครั้งเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยฮะเจอ
พี่ฟอยพี่ฟอยนั่นน่ะ ปั่นจักรยานอยู่นั่นใครอะไปถามเขาเร็วจะได้เจอเร็วๆเนี่ย
เผื่อจะรู้จักนะเขา
ใช่
วิ่งตามเลยพี่พลอยวิ่งตามเลย
บอกว่าชื่อชื่อแตงโมใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอนี้ก่อน เออสวัสดีครับผมผมฟอยครับคือ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ลือพลนะฮะให้ผมมาหาเอ่อน้องที่ชื่อแตงโมครับไม่รู้ว่ารู้จักน้องแตงโมป่ะครับ
รู้จักค่ะ
อ่าอยู่ไหนอะฮะ
อยู่นี่ค่ะ
ชื่อแตงโมฮะ
ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้จะพาผมทัวร์ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยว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 หนูพาทัวร์ค่ะ
เอาละฮะ
แต่พี่ฟอยวิ่งทำไมอะคะ
อ้าวก็ปั่นจักรยานอยู่ผมก็วิ่งตามดิครับ
จักรยานอยู่กับที่ค่ะ
เอ้ยจักรยานอยู่กับที่แล้วปั่นทำไมตรงนี้เนี่ย
อืม เอาปั่นรดน้ำต้นไม้ค่ะ
เอ้าเหรองั้นเดี๋ยวผมเอาน้องๆมาก่อนนะเด็กๆมานี่เร็วเจอแล้วพี่แตงโมมานี่เร็วสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มาปั่นจักรยานอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ
อืม
อ๋อ ปั่นรดน้ำต้นไม้ค่ะ
ฮะมันลดได้ด้วยเหรอ
ลดได้ยังไง
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะจักรยานนี้เป็นผลงานการวิจัยของคณะของเรา
ครับเพราะคณะเขาชื่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์
โอ้
รู้จักไหมคณะนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโครงการในคณะนี้ครับ
ก็เพราะว่าเป็นการออกกำลังกายด้วยค่ะ แล้วก็
อืม
อ๋อ
เป็นการติดตั้งมอเตอร์เพื่อให้ติดสปริง ให้สปริงเนี่ยรดน้ำต้นไม้ด้วย
สปริงเกอร์
ใช่แล้ว
ไหนเรียกสปริงอย่างเดียว
สปริงกระโดดเลยไหมคะ
สปริงเกอร์
อ๋อคือนอกจากปั่นแล้วเนี่ยยังได้ลดพลังงานแบบว่าได้กำลังกายแล้วเนี่ยยังได้ทำให้สปริงเกอร์ทำงานอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วน้ำนี่เอามาจากไหนฮะ
น้ำนี้มาจากคลองนี่เลยค่ะ
อ๋อน้ำมาจากคลองหมุนระบบนี้ขึ้นมา
โอ้ใสสะอาด
นี่ผมลองปั่นได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
คือปั่นแล้วมันก็มีน้ำออกมาฮะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือโปรเจกต์ของแตงโมทำเองด้วยปะ
อ่าอันนี้ไม่ใช่ของแตงโมค่ะ น่าจะเป็นของพี่ๆเขาอะค่ะ
เอออย่างนี้ไว้ไว้แกล้งคนได้เนี่ย นี่
พี่ฟอยมันไปแล้วหนูลองมั่งลงลง
เฮ้ยลองบ้างเหรอ
ลองมั่ง
เฮ้ยก็ไม่น่าจะแย่งกันอะไรขนาดนี้
<laughs>
เฮ้ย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 อูจ้าอูจ้าอู
พร้อมนะ ยัง
อ๋อ
ลองกันนะ
ไปอึ๊บเออเร็วอีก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 อีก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 เบรก
เจ๋ง
โอ้ยพี่ฟอยเล่นจนกล้ามขาขึ้นแล้วเนี่ย
เบรกเบรก ไม่ใช่เขาอ้วน อุ้ยโทษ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 
มีปัญหาเอาหนูปะเนี่ย
เอางี้ แตงโมเดี๋ยววันนี้เนี่ยท่านลองให้เราอ่ะพาไปทัวร์พาผมทัวร์ได้ไหมวันนี้
คะ อืม ได้เลยค่ะจัดไปเลยค่ะ
โอเคนะ แล้ววันนี้คณะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างพาผมไปหน่อยได้ไหม
อ่าได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย
ที่แรกไปไหนก่อนที่แรก
เราจะไปดูแลบดินกันค่ะ
แลบดินแลบดินแลบดินเกี่ยวอะไรกับคณะเนี้ยแลบดิน
อืม อ๋อคณะสิ่งแวดล้อมดินน้ำลมไฟเกี่ยวกับเราหมดเลย
ดินน้ำลมไฟหัวใจเป็นกัปตันแพนเน็ตไปเลย
ไม่ใช่ ไปเลย โอเคค่ะ แล้วเราก็มาถึงแลบดินของเราแล้วค่ะ เราจะมาดูการเก็บตัวอย่างกันแล้วก็
จ้ะ อย่าเพิ่งนี่นี่ข้างนอกนี่คือเรียกว่าแลบแล้ว
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นแลบของเรา
ใช่ห้องเรียนธรรมชาติเราเป็นแลบ
คณะเรานี่ ไม่ได้เรียนอยู่แต่ในห้อง
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ไป มาดูกันเลยดีกว่า
เดินมาเลย นี่อ่านี่ลอยแล้วเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะครับเขาบอกว่าเด็กคณะนี้นะฮะคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์เนี่ยนะครับจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนอารมณ์ดี
ใช่
กระตือรือร้น
ฟอย
สนุกสนาน
พี่ฟอย
ฮะ
ดูจากสายตาเขาไม่น่าจะใช่แล้วนะ
คือเป็นคนแบบว่าเป็นกันเองเพราะรักสิ่งแวดล้อมมันชอบทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอพี่ฟอยมั่นใจเหรอ
เพราะว่าผมพูดมาขนาดนี้ไม่คิดจะเฮฮาสนุกสนานหัวเราะไหมฮะหัวเราะสามสี่ เฮ้ยนี่ก็เยอะไปก็โถเก่งมากแต่แรกเลยจริงๆแล้วเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วคณะนี้อำกันเล่นๆ
ใช่แล้วค่ะ
เอาล่ะจุดแรกที่เรามาตรงนี้เนี่ยกำลังจะทำอะไรกันครับ อ๋อ ตอนนี้คือทำอะไรฮะแลบดิน
เป็นแลบการวิเคราะห์ดินครับ
ครับแล้วเราต้องทำอะไรฮะเริ่มจากอะไรก่อนดีฮะ
อ๋อเริ่มแรกเลยก็ต้องเปิดหน้าดินโดยใช้จอบนะครับ
อ๋อแล้วใครเป็นคนขุดอะครับ อ๋อผมเหรอ เป็นผมเหรอเนี่ยโอเค
เปิดหน้าดินก่อนครับ
เปิดหน้าดินค่ะ เอาหญ้าออก
เอาหญ้าออก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรนะฮะ
ต้องลองครับ ออก auger ครับ
auger ค่ะ
auger auger แบนจม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้ว
นั่นมันนั่นมันล็อกเกอร์
นั่น auger
อ๋อล็อกเกอร์
มันใช้ไงคะเนี่ย
อ่าวิธีการใช้ก็ใช้สองคนนะครับ
คือเวลาเราทำเนี่ยเรามือเราจะไม่เป็นอะไรเพราะว่าเวลาเราหมุนออกเกอร์เนี่ย
แล้วก็
มือไขว้หมดแล้ว
เดี๋ยวผมแกะให้ไหม
อ่านี่
ครับ
ขึ้นมา โอ้ เออดึงไม่ขึ้นนะฮะมันติดเป้า อ๋อโอเค
ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ดินออกมาแล้วเราก็จะใช้ค้อนยางในการเคาะฮะ
เนี่ยนะฮะ
นะฮะแล้วก็ใช้ค้อนยางทุบบริเวณนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหท้องเบาดิขาสั่นไปหมดเลยเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็จะใช้อุปกรณ์อีกอย่างที่เขาเรียกว่าสมุดมันเซลนะฮะหรือสมุดเทียบสีดิน เอาไว้ใช้วัดวัดสีดินนะฮะโดยในสมุดนี้ก็จะมีสีต่างๆฮะเราก็ประเมินคร่าวๆว่ามันอยู่ในสีไหนเราก็เปิดหา เราก็มาดูที่ดินโดยการหักหักดินออก แล้วก็ใช้น้ำฉีดนิดนึง
น้ำนี่คือน้ำอะไรครับน้ำเกลือ
ใช้ใช้น้ำน้ำกลั่นนะฮะฉีดเพื่อดูว่าอ่าพอดินมันสีเข้มแล้วอ่ะมันจะมีสีอะไรเราเราก็เอาไปเทียบ
น้ำธรรมดาเนี่ย เป็นการดูสันฐานวิทยาของดินค่ะประมาณว่าดินเนี่ยก็จะแบ่งเป็น
วิทยาก็ได้ ครับผม
sand silt clay ใช่ไหมคะเราก็จะดูว่าเอ๊ะดินพวกนี้จะมีการดูดซับน้ำต่างกันเนี้ยค่ะ
อืม ไอ้ยะ โอ้โหนี่ความรู้เขาแน่นปึกมากเลยอ่ะ นี่รู้เลยว่าปีสี่แก่แล้วเนี่ยได้ความรู้แน่นเอียดแล้วเนี่ย
พี่คะแล้วกล่องดำๆที่พี่ถือนะคะมันคืออะไรเหรอคะ
อืม
กล่องวัดอ่า pH ค่ะ
กล่องวัด pH คืออะไรครับ
pH ดินค่ะ
pH ของดิน
ค่ะ ดูความเป็นกรดด่าง
เพื่อดูว่าดินเนี่ยมันมีมีคุณสมบัติเป็นกรดหรือเป็นด่าง
มีความเหมาะสมในการทำการเกษตรหรือเปล่าอย่าง
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อไว้ทำการเกษตร
เงี้ยค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยเราก็เอาเอาดินมาปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ใส่ลงไปในช่องถาดนะฮะ
ครับ
ใส่
ปึ๊บ
ใส่ใส่
ปึ๊บ
ปึ๊บ
สองอันนี้คือทำไมต้องมีสองอันครับอันเดียวไม่พอเหรอฮะ
มันมีหลายเบอร์ค่ะ
อ๋อหลายเบอร์เบอร์นี้ใช้เบอร์อะไรก่อนเบอร์สอง
ใช้เบอร์สองก่อนค่ะ
เบอร์สองก่อนครับ
เบอร์สองนี่คืออะไรฮะ คอฟินาเลตเบอร์สอง
ก็คือจะเป็นการวัดค่าเปรียบเทียบค่าว่าว่าดินเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของความเป็นกรดหรือหรือเป็นด่างเพราะว่าเบอร์สองเนี่ยค่า
นี่
pH ค่อนข้างจะเป็นกลางๆ
อ๋อกลางๆเบอร์หนึ่งก็จะมากไป
ครับผม เป็นกรด
เป็นกรดค่ะ
เป็นกรด
เบอร์สามก็จะเป็นด่าง อันนี้จะเป็นกลางๆเราก็จะหยดลงไปก่อนนะฮะ
อ๋อ ครับ
หยดเลยครับ
ปึ๊บถือให้ไหมฮะ
อย่างนี้ก็จะประมาณ เจ็ดจุดสาม นะฮะ ซึ่ง
โอ้โหนี่อ่านออกเลยมิกมิกมองแล้วรู้เลยอ๋อเหรอ
มีมีบอก
นี่ค่ะมีตัวเลข
เรียกว่าเรียนมาละเอียดจัดรู้เลย นั่นหมายความว่าดินตรงนี้สภาพเป็นยังไงครับพี่มิก
อ่าเป็นเป็นด่างครับ
อืม
มีสภาพเป็นด่างเราก็จะอันอันนี้มันจะเป็นการตรวจวิเคราะห์ภาคสนามในคร่าวๆฮะเราจะไปทำ
เป็น test kit ค่ะ
เราจะไปทำการตรวจอย่างละเอียดอีกที่บนแลบ
เอาล่ะได้รู้ไปแล้วสำหรับการทดสอบสภาพดินนะฮะแล้วก็วิจัยดินว่าเป็นยังไงต่อไปไปไหนดีพี่แตงโม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปแลบน้ำดีกว่าค่ะ
แลบน้ำดีกว่านะ
ใช่แล้วค่ะ
หุยต้องมีห้องแอร์เย็นๆแน่ๆเลยอะไปแลบน้ำกันดีกว่าครับร้อนแล้วตรงเนี้ย
เสร็จสิ้นแลบดินแล้ว
ครับผม
ไปต่อแลบน้ำกันดีกว่า
แลบน้ำเราต้องเย็นๆอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ถึงแล้วค่ะ
อะไรนะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วไหน
ตรงนี้ค่ะ
แลบน้ำ
แลบน้ำค่ะใช่แล้วค่ะ
คือตรงนี้ ห่างกันตะกี้ห้าสิบเมตร
ใช่
แตงโม อย่ามาล้อเล่นสิ
จริงๆค่ะ
อยู่ตรงนี้จริงเหรอ
อุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะเรามาทำแลบน้ำกันเลยดีกว่า
อ๋อ นี่คือพี่ๆที่เขาจะมาคอยแนะนำเรา
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
รุ่นเดียวกัน
อาจารย์ อะไรนะ
เขาเป็นนักศึกษา
ทำไมเราไม่โกนหนวดโกนเคราอ่ะ อ่าเราต้องทดสอบยังไงครับพี่ครับ
พี่พลอยลองถือไหมคะ
ใช้ยังไงฮะใช้ยังไงอันนี้
มีการเก็บสองแบบคือกระตุกเชือก กระตุก
นี่
แรงๆเลยพี่
อ่า แล้วก็จะปิดใช่ไหมคะ
อ่า
หรืออย่างที่สองคือเรากระตุกไม่ไหว อ่า เรามี
อ่ามาลองมา
messenger ค่ะ
Messenger คือ
ผู้สงสารเนี่ย
เราจะ ใช่ค่ะ เราเราจะส่งลงไป
อ๋อ
พี่ฟอยมือออกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะส่งลงไป แล้วก็จะปิด
อ๋อให้มันทิ้งบอมแทนเราที่จะไปกระตุก
ใช่ค่ะ ใช่ อ่า เดี๋ยวลองดูค่ะ
อ๋อ
ลองเก็บตัวอย่างดู
มาร์คลองดูเราสนใจคณะนี้ลองดู
โยนลงไปแล้ว
เราแมนแมนเราแบบกระตุกเชือก
เราห้อยเชือกลงไปค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่เขาดูแลโอเคไหมครับหัวหน้า
ครับผม
บ้า
แล้วก็ปล่อยนี่ลงไปครับ ครับ
อ่า ก็ดึงขึ้นมาค่ะ
ดึงขึ้นมาแล้วก็จะได้น้ำโหได้เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
อ่า
หายเลยหายไปครึ่งหนึ่ง
ไหนกีตาร์ลองไหมกีตาร์ลองดู
ลองสิคะหนูชอบ
กีตาร์ลอง แล้วเราต้องใช้ทำไมเราไม่ตักอันนี้ไปเลยล่ะฮะทำไมเราต้องใช้อันนี้
เราเก็บน้ำในระดับความลึกไม่ได้ เราจะได้แต่น้ำที่มันอยู่
อ๋อ
surface อยู่ผิวหน้า
เอาลงไปลึกๆได้ไหมคะ
แล้วอย่างปีอะไรที่เราถึงจะได้ทำแลบเนี้ยครับ
ก็ปีสองเหมือนกันค่ะเราจะเริ่มปีสองเหมือนกัน
อื มหนักไหมโอเคไหมกีตาร์
โอเคค่ะ โอเค
โอเค
อ่า
เปิดปึ๊บ
เป็นไงอะอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้นี่เขาตัวอย่างนี้
นี่ ผมผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้ว
เซียน
นี่แล้วก็ได้ตัวอย่างน้ำมาอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะไปตรวจในห้องแลบหรือว่าเราอาจจะมีเครื่องภาคสนามอยู่นะคะ ก็จะเป็นเครื่องด้านหลังค่ะ
นี่คือ
อันนี้เป็นเครื่อง pH meter นะครับ เอาไว้วัด pH ของน้ำที่เราเก็บมาครับ
อืม เหมือนกับค่าดินที่ที่วัด pH ได้รู้ว่าน้ำนี่
ใช่
อ่าครับ
มันเป็นกรดหรือด่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เอ
น้ำที่เหมาะกับการเอาไปใช้ประโยชน์
อ
ก็จะต้องมีค่า pH เหมือนกัน
อ่าเอาล่ะไหนลอง
อ่า
ก็วัดเลยครับเปิดฝาครับ
วัดดูหน่อยฮะวัดเลย จุ่มได้เลยใช่ไหมฮะ อืมเอาผืนน้ำข้างบนนะนะ
ครับ แล้วก็จุ่มเลยครับ
จุ่มเลย
มันไม่ดูดไม่อะไรนะครับ
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่ดูครับ
ไม่มี
ในเครื่องจะอ่านค่า pH อัตโนมัติ
อ้าวนี่ถือว่าโอเคนะ
อ่า
เจ็ดจุดห้า
อ่า ประมาณนี้ครับ
ค่ะเจ็ดจุดห้า
ถือว่าดี
ถือว่าดีครับอยู่กลางๆ
ถือว่าดีค่ะ
อ๋อ
ถือว่าผ่านค่ะ ผ่านมาตรฐาน
ไม่เปรี้ยวไม่เค็ม
แล้วน้ำนี่เราไปใช้ทำอะไรได้ฮะหรือว่าเหมาะกับการเพาะปลูกหรือว่าเลี้ยงปลาหรือยังไง
ค่ะ เลี้ยงปลาได้ค่ะ แต่ว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยจะมีคุณภาพอย่างหนึ่งคืออ่าเราจะดูแหล่งน้ำที่ปล่อยลงมาค่ะว่าน้ำที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะมีสารยาฆ่าแมลงหรือเปล่าหรือว่าจะมีสารโลหะหนักหรือเปล่าที่จะเป็นอันตรายหรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะว่าพอมันมีในน้ำปุ๊บเนี่ยปลาก็จะมากินใช่ไหมคะ
นั่นไง
อ่า แล้วคนก็จะกินปลาต่อ
นั่นไง
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ไม่งั้นน้ำไม่ดีคงจะไม่ปลูกต้นไม้อย่างนี้ได้
ค่ะ ค้านค่ะขอค้านแป๊บนึง
อะไรอะไรฮะ
อยากรู้ว่าเรียนแล้วได้อะไรอ่ะ
เออ
อ๋อ เพราะว่า เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของโลกเราเลยนะคะ
ครับ
เรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะว่าน้ำ
โหน้ำนี่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้นะต้องกินต้องดื่มด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามมองข้ามเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องนี้จริงเนี่ยมาเรียนกันเถอะคณะนี้สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะและหลังจากที่เรานะคะเก็บฝุ่นนะคะจากเครื่องดักฝุ่นแล้วเนี่ยเราก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะเอากระดาษที่เราเก็บฝุ่นนะคะมาชั่งน้ำหนักค่ะ
พี่ฟอยพี่ฟอยทำงานก่อนพี่ฟอยตื่น
สิ่งแวดล้อมนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนมองข้ามนะครับปัจจุบัน
ยัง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 
อะไรฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
นี่อยู่ไหนอะเนี่ย
นี่อยู่แลบอากาศแล้วพี่ฟอย
เราอยู่แลบค่ะ
แลบอากาศเหรอ
ใช่
ใช่แล้ว
โอ้โหแอร์เย็นมากเลยห้องแลบที่เนี่ย
ใช่แล้ว
ข้างล่างร้อนตื่นขึ้นมาเลยก็เลยเพลีย
อื
นี่คืออยู่ที่คณะอยู่ชั้นสี่
ม ใช่แล้วค่ะอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะ
อ๋อนี่คือมาทดลองแลบอากาศกัน
เรามาชั่งน้ำหนักฝุ่นกันค่ะ
เอาแล้วอากาศนะฮะ
ชั่งน้ำหนักฝุ่นที่มาจากเครื่องดักนั่นแหละค่ะ
อ๋อผมนึกว่ามาทดลองทดสอบอากาศนึกว่าจะต้องให้ดมซะแล้ว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไงดูฝุ่นที่อยู่บนอากาศ
ใช่ค่ะก็คือดินน้ำลมลมก็คืออากาศนี่แหละค่ะก่อนอื่นนะคะเราที่เราใส่
อ๋อ
อันนี้ค่ะคือกระดาษเก็บฝุ่น
ไม่มีใครเล่นเนี่ยเราเลย เวลาเก็บฝุ่นแล้วเก็บยังไงฮะ
กระดาษเก็บฝุ่นค่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะเก็บนะคะต้องเอากระดาษไปชั่งน้ำหนักก่อน
อ๋อช่างเพื่อ
ชั่งน้ำหนักก่อนหลังค่ะว่าฝุ่นเนี่ยมันติดไปเท่าไหร่
อ๋อมันนับเป็นมิลมิลลีแบบมิลมิลเลยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
มิลลิกรัมเล็กๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะก็หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักฝุ่นแล้วนะคะเราก็เอากระดาษเนี่ยไปไว้ในเครื่องดักฝุ่นใช่ไหมคะ
อืม
จากนั้นเนี่ยเราก็เอากระดาษนะคะที่เราเก็บฝุ่นแล้วเนี่ยมาอบ
อ
ไล่ความชื้นืเพื่อจะให้ได้แค่น้ำหนักของฝุ่นอย่างเดียวนี่คือฝุ่นจากโรงงานอุตสาหกรรม
ม ครับ โอ้โหนี่คือดำทั้งหมดนี่คือฝุ่นจากโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะค่ะ
พี่ครับแล้วอย่างแลบอย่างเงี้ยมันเรียนกันตอนปีไหนอะรู้สึกมันจะยุ่งยากมากเลยนะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเป็นตอนปีสองเหมือนกันค่ะ
อ๋อปีสองเหมือนกันหมดเลย
อืมใช่แล้วค่ะ
คือปีหนึ่งเนี่ยคือปรับพื้นฐานให้ได้วิทยาศาสตร์
ใช่แล้วค่ะ
พอปีสองเนี่ยได้ลงมือทำจริงละ
ใช่แล้วค่ะ
แบบที่บอกก็คือเป็นห้องแลบที่อยู่ทางนอกห้อง
อืม
แล้วก็เข้าไปในห้องด้วย
เข้ามาในห้องด้วยค่ะ
ดูฝุ่นเก็บฝุ่นเนี่ยเพื่ออะไรฮะเอาไปใช้ในการทำอะไรปรับพัฒนาอะไร
ฝุ่นในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่อนุภาคใหญ่จริงๆเนี่ยอย่างที่เราทำความสะอาดเรามองไม่เห็น
ครับ
เวลาที่เราหายใจเข้าไปใช่ไหมคะทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกันค่ะในเรื่องระบบทางเดินหายใจอย่างเช่นภูมิแพ้ใช่ไหมคะ
อืมครับ โอ้ ครับ
อ่าเป็นพวกภูมิแพ้เป็นพวกไอเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าจากนั้นนะคะพออบกระดาษแห้งแล้วเราก็เอามาชั่งน้ำหนักค่ะที่ตรงนี้
อืม ช่างเพิ่ม
แทรมนี่ชั่งน้ำหนัก
ดู
ชั่งค่ะและหลังจากที่เราได้น้ำหนักนะคะ
อืม ครับ
เราก็จะมาดูกับมาตรฐานค่ะของโรงงานอุตสาหกรรมมาตรฐานของมลพิษทางอากาศค่ะซึ่งเราก็จะดูว่าเอ๊ะมันตรงกับมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ไหมถ้าไม่ถ้าไม่ตรงอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีแนวทางการแก้ไขต่อไปค่ะ
ครับ อืม อ๋อ แล้วอย่างที่เราได้ศึกษาเนี่ยแต่ละแลบอย่างเงี้ยเรามีการเอาออกไปฝึกงานไหมครับแตงโม
แน่นอนค่ะสิ่งแวดล้อมจะได้ประโยชน์อย่างที่สุดเนี่ยต้องมีการนำไปใช้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการฝึกงานค่ะเดือน
อ่า
แล้วอย่างฝึกงานนี่ฝึกแบบไหนอะครับคือเราไปตรวจวัดฝุ่นข้างนอกสถานที่อะครับหรือ
กว่าค่ะ การฝึกงานนะคะเราจะแบ่งเป็นตามแต่ละสไตล์ของคนที่เรียนสิ่งแวดล้อม
อืม
อ่าอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมที่พี่เรียนอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งแวดล้อมด้านการอนุรักษ์
ครับ
หรือว่าจะมีสิ่งแวดล้อมด้านเทคโนโลยีแล้วก็จะมีสิ่งแวดล้อมด้านระบบสารสนเทศ
อืม อืม
ด้านอนุรักษ์เนี่ยก็จะ มุ่งไปทางอ่ากรมอุทยานอ่านะคะอุทยานแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีกรมควบคุมมลพิษหรือว่าหน่วยงานของรัฐบาลต่างๆส่วนเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเน้นไปเรื่องของการบำบัดน้ำ
ครับ อืม ครับ อืม
การตรวจวัดฝุ่นการตรวจวัดคุณภาพอ่าทางเสียงนะคะต่างๆซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นด้านของเทคโนโลยีส่วนด้านสารสนเทศเนี่ยเราจะมุ่งไปที่ดาวเทียม
อืม ครับ ครับ ครับ
ระบบดาวเทียมระบบการจัดการข้อมูลนะคะซึ่งทำเป็นแผนที่
อืม
ซึ่งเป็นระบบที่เราสามารถได้แผนที่มาเนี่ยเราจะจัดการยังไง
อื
ซึ่งแล้วแต่ละสไตล์ของนักสิ่งแวดล้อมที่จบไปแต่ละคนค่ะ
ม คือก็เหมือนเป็นสาขาแต่ละคนที่ชอบด้วยคือชอบแบบไหนเรียนแบบไหน
ใช่ค่ะ
คือได้ทำงานฝึกงานแบบนั้นเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห เรียกว่าแจ๋วจริงๆนะ เป็นไงเราเริ่มมีแบบพลังในการที่อยากจะเรียนคณะนี้ยัง
ใช่ เพิ่มมาหลายเปอร์เซ็นต์มาก
เอางี้ดีกว่าพี่แตงโมฝากหน่อยดีกว่าครับสำหรับน้องๆที่เขาสนใจจะเรียนคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ครับ
ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะที่อยากจะเข้าเรียนคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะคะเราก็จะมีการเปิดรับตรงนะคะแล้วก็จะมีการเอ่อ admission ค่ะทุกๆปีนะคะซึ่งน้องๆจะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็สอบทำคะแนนให้ดีนะคะเพื่อ admission เข้ามาในคณะนี้ค่ะค่ะและสำหรับการปฏิบัตินะคะการตรวจคุณภาพต่างๆที่เราเรียนกันไปนะคะจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตจริงนะคะเพราะฉะนั้นการนำวิชาชีพของเรานะคะไปใช้ประโยชน์นะคะก็ถือว่าเป็นการสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของสมเด็จพระบรมราชชนกหรือพระบิดาแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลของเราค่ะนอกจากนี้นะคะขอฝากเรื่องของการที่เห็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะมากกว่าประโยชน์แก่ส่วนตนเป็นที่ตั้งค่ะซึ่งยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะมีจิตมุ่งมั่นที่จะเป็นปัญญาของแผ่นดินต่อไปค่ะ
ครับ โอ้โหแตงโมผมว่าจบแล้วคุณเป็นคณบดีดีกว่า พูดดีขนาดนี้เป็นคณบดีเถอะเนี่ยอีกสิบปีเนี่ยเป็นคณบดีแทน
ลง ลงสมัครเป็นสสได้แล้วชิงตำแหน่ง
เออพูดจาดีเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยเนี่ยเอาล่ะพูดดีขนาดนี้นะครับทางรายการของเราก็มีเป็นปลั๊กสามตานะครับ
อ่าฮะ
ในอนาคตต่อไปจะได้ใช้ในการศึกษาด้วย
อ๋อเหรอคะ
ขอบคุณแตงโมมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เรานะครับได้ไปทัวร์ที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์แล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับท่านรองเหมือนเดิมนะครับท่านรองผู้ช่วยศาสตราจารย์ลือพลนะครับสวัสดีคร
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
อีกรอบค่ะ
กลับมาอีกรอบหนึ่งครับท่านหลังจากที่พาน้องไปทัวร์มาแล้วได้ไปทดลองดินทดลองลมทดลองน้ำเป็นไงบ้างบอกท่านรองหน่อย
ครับ ครับ
ก็หนูจากที่ที่หนูชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะได้พอได้แบบเรียนจริงทดลองจริงหนูยิ่งชอบไปใหญ่เลยค่ะเพราะว่ามันสนุกหนูชอบการทดลองมากกว่าแบบเรียนแบบเลคเชอร์ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่น่าเบื่อเนาะมันได้ทำจริงด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ได้เที่ยวด้วยค่ะ
อืมเป็นไงบ้างมาร์คบอกท่านรองหน่อย
ก็คือการเรียนนอกห้องเนี่ยผมก็สนใจนะครับแต่แบบเวลาเราไปทดลองอะไรเงี้ยรายละเอียดมันบางทีมันอาจจะมากเกินไปสำหรับผมอะครับ
อืมอย่างนี้มีความเห็นว่าไงครับท่านรองครับ
คือเราต้องต้องพูดนิดหนึ่งเกี่ยวกับการเรียนศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะของคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ของมหิดลเนี่ยนะ
ครับ
เราไม่ได้เรียนเฉพาะในห้องสี่เหลี่ยม
ครับ
แต่เราให้นักศึกษาเราไปเปิดกว้างนะในสิ่งแวดล้อมซึ่งไปเจอสภาพจริงด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งห้องเรียนของเราคือเป็นห้องเรียนธรรมชาติ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นเอกลักษณ์ของเรานะ
ครับ
นะครับซึ่งทุกคนเองก็ส่วนใหญ่ก็จะประทับใจในส่วนนี้แต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่า
อืม
ในศาสตร์แต่ละศาสตร์นะมันมีความยากมีความง่ายในตัวของมันอยู่นะครับ
ครับ
บางอย่างเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงมัน อย่างยกตัวอย่างเหมือนหนูที่บอกว่าในเรื่องของการทดลองอะไรต่างๆเหล่านี้ คือมันบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นความรู้พื้นฐานของศาสตร์นั้นๆซึ่งถ้าเราเองเราถ้าอยากจะเข้ามาเรียนนะมันก็ต้องมีความมานะพยายามหน่อยนะครับเพื่อที่จะอย่างน้อยที่สุดขั้นพื้นฐานเนี่ยเราต้องได้เพราะในระดับของปริญญาตรีเนี่ยต้องเข้าใจว่าเวลาจบออกไปมันคือวิชาชีพที่เราจะต้องเข้าไปทำงานนะครับเราก็ต้องมีความรู้เพียงพอที่จะเรียนแล้วก็สามารถทำงานในศาสตร์นั้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะแต่แต่ในศาสตร์สิ่งแวดล้อมมันมีทางเลือกเยอะนะครับเมื่อเรารู้ความเรียกว่ามีความเข้าใจพื้นฐานนะในศาสตร์พื้นฐานเหล่านี้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราสามารถต่อในศาสตร์เฉพาะนะครับซึ่งเราเองเรามีความชำนาญได้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นคณะที่น่าสนใจนะ
สามารถมาเรียนได้
ใช่
ตะกี้เราไปดูมาสนุกมากนะได้ทดลองดินน้ำไฟลมไฟหมดเลย
สนุกมากเลย
ไฟไฟไม่เกี่ยวพี่บอย
อ๋อไม่มีไฟ
โอ้ไม่ไป
ไม่มีไฟ
นี่กัปตันแพลเน็ตลืมไป สุดท้ายนี้ให้ท่านลองฝากนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่สำหรับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ครับว่าต้องมีการเตรียมตัวหรือมีความพร้อมอะไรยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกเนี่ยก็ขออย่างนี้แล้วกันว่านะครับ เราเองเราต้อง ถ้าอยากจะเข้ามาเรียนในคณะนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ควรจะได้มีการศึกษาสักนิดหนึ่งว่างานจริงๆของนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาทำอะไรกัน
ครับ
บางคนคิดว่าอย่างน้องชอบเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ย
นี่ชอบเที่ยว
ซึ่งมันมันอาจจะ
นี่ชอบเที่ยว นี่ชอบทดลอง
มันอาจจะได้ไปในที่ต่างๆมากมายแต่นั่นก็คือเพียงส่วนเสี้ยวเดียวนะ
ครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆนักสิ่งแวดล้อมตรงๆเนี่ยก็คืออย่างเวลาเราไปดูเห็นว่าสิ่งแวดล้อมมันสวยงามแต่ในความเป็นจริงเราเผชิญกับอะไรครับมลพิษที่มีปัญหามากนะ
ครับ
มลพิษทางน้ำทางอากาศนะครับในเรื่องของการปนเปื้อนของดินต่างๆเหล่านี้รวมถึงความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติเห็นได้ว่าชีวิตของนักสิ่งแวดล้อมเป็นแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับดูแลระบบบำบัดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นยกตัวอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องมองภาพรวมของการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมให้ออกนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนเพราะฉะนั้นบางคนมาเรียนก็รู้สึกตรงนะฮะแล้วก็สมหวังแต่บางคนก็รู้สึกเอ๊ะมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นก่อนที่เข้ามาสู้เราศึกษานะครับให้แน่ใจก่อนว่า
ครับ
อืม
อาชีพด้านนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
อ่า
นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วก็อย่างที่ที่พูดตั้งแต่แรกว่าเราน่าจะมีลักษณะเรียกว่าหนึ่งก็คือรักมันนะครับก่อนเลยนะครับแล้วก็ ตัวเราเองเราก็ต้องสนใจในสิ่งแวดล้อมรอบตัว
ครับ
นะครับเป็นคนตื่นตัวเสมอพร้อมที่จะสามารถที่จะไล่ตามหรือว่านำหน้านะครับในเทคโนโลยีและวิทยาการต่างๆได้ทั้งสองทาง
ครับ ครับ
บางอย่างก็ต้องนำ
ครับ
บางอย่างก็ต้องตามนะครับอันนี้คือนักสิ่ง
อ่าก็ต้องดูหน่อยก็หวังว่าคณะนี้นะครับคงจะอยู่ในใจน้องๆหลายๆคนนะครับสำหรับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์อือพลปุณกันนะครับรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะครับที่มาให้ความรู้เราแล้วก็แนะแนวน้องๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับน้องสองคนนะครับก็เรียกได้ว่าได้รู้ทุกซอกทุกมุมจริงนะครับสำหรับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็อยากจะฝากไว้กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับปัจจุบันนี้ ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมองข้าม สำหรับคนที่แม้จะไม่ได้อยู่คณะนี้แต่ผมอยากให้คุณทุกคนเนี่ยเล็งเห็นสักนิดนึงนะครับถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมถ้าไม่มีหนึ่งจะมีสองได้ยังไงยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรครับ ยังยังยังอีกยังอีก
ยังอะไรคะ
ยังไม่ปรบมืออีกพูดดีขนาดนี้
โอ้
นี่ไงเป็นยังไงผมไม่ใช่ว่าเล่นหนังหกร้อยล้านแล้วผมก็ไม่มีสาระนะครับผมมีสาระ
หล่อขึ้นแล้วหล่อขึ้นแล้วพี่บอยหล่อขึ้นแล้ว
หลอกขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
สองเปอร์เซ็นต์พอ
ไม่หรอกก็อยากจะฝากด้วยละกันเพราะว่าปัจจุบันนี้ทุกคนมองข้ามไม่ว่าจะเป็นเยาวชนก็ตามหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเราก็ตามนะฮะมองข้ามว่าเออสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่เดี๋ยวคนนู้นก็ดูแลเองแหละเดี๋ยวคนนี้ก็ดูแลเองแหละแต่ถ้าเกิดเราไม่ดูแลแล้วใครจะเริ่มดูแลล่ะครับเอาละครับสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มเลยนะครับสำหรับคณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับคณะไหนในมหาวิทยาลัยมหิดลห้ามพลาดครับกับ MUlink วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ